สวัสดีครับบอลลูนนี่ทีวีพบกับพี่เป็นต่อและน้อง
โมจิ
ยอดเยี่ยมที่สุดเลย วันนี้นะครับพวกเราทั้งสองคนนะครับจะมาทำลูกโป่งเป็นรูป เรามาทำลูกโป่งเป็นรูปหอยทาก
หอยทาก
ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเราก็ต้องมีลูกโป่งสีเหลือง
เหลือง
ลูกโป่ง
สีฟ้า
เก่งมากและสิ่งสำคัญนะครับที่สุดขาดไม่ได้นั่นก็คือ
ที่สุดลูกบอล
เย้ น้องโมจิพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วไปกันเลย ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเราก็จะเติมลมนะครับ
ยาวสวยเลย
ยาวเฟือยเลยนะครับอ่ะ โมจิถือไว้ก่อนอ่ะถือไว้ครับ อ่ะถือไว้ ถือถือโอเคโอเคอ่ะถือถือถือไว้ก่อนนะตอนนี้เรามีลูกโป่งอันที่หนึ่งแล้ว
ทำไมมันโค้งอ่ะ
มันโค้งเพราะว่า มัน มันโค้ง นะตอนนี้เราก็ฮะ
เหลือง เหลืองถูกตรงไหน
สุดสุดไปแล้วครับ สีเหลืองเราเอาแค่นี้ก็พอ เราเราจะมาบิดสีฟ้ากัน ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับให้เราทำแบบนี้ครับบิดลูกโป่งเป็นเม็ดกลมหนึ่งอันครับอันที่หนึ่งนะครับแล้วบิดนะครับสามนิ้วนี่หนึ่งอัน และสามนิ้วสองอันพอเราได้แบบนี้แล้วนะครับเราจะเอาสองสามนี่ครับบิดกันรวมเข้าด้วยกัน กลายเป็น
กลายเป็นอะไร
ฮะ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะทำแบบนี้ครับเราจะบิดตรงนี้ครับหนึ่ง สอง ปึ๊บ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะทำแบบนี้นะครับนี่หมุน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 ปึ๊บ อุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ อ่า มันก็จะหมุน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 นะครับพอเรายังหมุนแล้วนะครับเราก็จะยัดเข้าไปตรงกลางนี่โมจิตอนนี้เราได้เป็น
หอยทาก
อุ้ยเก่งมากเป็นเด็กฉลาดมากเลยนะครับดูออกแล้วนะครับว่าเป็นหอยทากแต่หอยทากต้องมี มีอะไรครับ ฮะ
นี่
นี่นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นี่คืออะไร มันคือนี้มันคือนี้นี่มันคือนี้
ตัว
นี่คือนี้
เลย
คืออะไรครับ
ไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวยไม่เหมือนผีเสื้อราตรี
ขอบคุณมากอ่ะมาขั้นตอนต่อไปนะครับพี่ต่ออยากให้น้องโมจินะครับช่วยเป่าให้หน่อยครับเป่าตรงนี้เป่าตรงนี้พร้อม เป่าตรงหางอืมอ่ะเป่าหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม โอ้ พอแล้วตอนนี้นะครับเราก็จะได้อยู่ตรงนี้ครับ
มันคือหอยทากค่ะ
เย้เก่งจังเลยหอยทากมันเดินไงอะครับ
มันแค่เลื้อยไง
อ๋อมันเลื้อยมันเดินไม่ได้หอยทากมีขาไหมครับ
ไม่มี
อ๋อหอยทากไม่มีขาหอยทากนี่ตัวผู้ตัวเมียครับ น้องๆนะครับก็สามารถที่จะทำหอยทากนะครับเป็นลูกโป่งนะครับเล่นที่บ้านก็ได้ยากไหมครับโมจิ
ไม่
ไม่ยากโมจิทำได้ไหมครับ
ได้
นะโมจิทำได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆสนุกกันไหมครับสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับสอนทำลูกโป่งหอยทากอยากให้พิมพ์ต่อนะครับรีวิวทำลูกโป่งนะครับเป็นรูปอะไรน้องๆอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับหากน้องๆดูคลิปนี้แล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์ไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆของพี่เป็นต่อนะครับอย่าลืมกด subscribe เลยวันนี้นะครับพี่เป็นต่อและน้อง
โมจิ
ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่กับคลิปต่อไปบ๊ายบาย